คุยกันต่อในช่วงที่ 2 ของข่าวเที่ยง นิว18 นะครับคุณผู้ชมพูดคุยกับเราได้ทางคอมเมนต์ทั้งของ Facebook Live YouTube Live แล้วก็ TikTok Live ด้วยนะครับทักทายคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
มีบางท่านก็แสดงความคิดเห็นมานะเรื่องของสุนัขนะบอกว่าทำไม
อืม
ถึงได้เจ้าของเนี่ยไม่ดูแลปล่อยให้กัดคนอื่นแบบนี้ต้องเรียกเอาสินไหมนะถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวเอาหมาไปกัดกลับอย่างนี้เลย
ค่ะ โอ้
โอ้นะแต่จริงๆ
ค่ะ
ไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวจะเป็นคดีงอกนะ
ค่ะ อืม
อีกท่านหนึ่งพูดถึงเรื่องเค้กเมื่อสักครู่บอกว่าหน้าเค้กแบบนี้เห็นแล้วไม่ค่อยกล้ากินเลยจ้า
ค่ะ จะเก็บไว้เหรอคะหรือว่าไงเสียดาย <chuckles> หรือว่ากลัว
นะแต่ลองปาดครีมออกข้างในมันอาจจะอร่อยอาจจะน่ากินก็ได้นะครับก็เป็นไอเดียใหม่ๆนะครับรวมถึงเรื่องของป้า
เออ <chuckles> ค่ะ
Honda Brio
อืม
มีคนถามว่าทำไมตำรวจทำอะไรไม่ได้เลยหรือแล้วก็เป็นอีโมติคอนหน้าแบบแสดงอารมณ์ไม่ค่อยโอเคด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ไปดูเรื่องใหญ่กันของวันนี้คุณผู้ชมปรากฏว่ามีการแจ้งผู้สื่อข่าวว่ายกเลิกการที่ครม.จะไปฉีดวัคซีนที่สถาบันบำราศนราดูรตอน 9 โมงแล้วก็กลายเป็นนัดแถลงข่าวที่กระทรวงสาธารณสุขแทน
อืม
คุณผู้ชมลองดูนะว่าบนโต๊ะแถลงข่าวนี่คือคีย์แมนทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้โฮคุณหมอเก่งๆระดับประเทศอะ
เนี่ย ใช่นั่นสินี่เห็นไหมคะคนซ้ายของจอนี่คือคุณหมอประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีศิริราชนะครับเนี่ยหมอยงหมอโอภาสอะไรต่างๆคุณหมอโสพลเมฆทนเยอะหมดเลยต้องแถลงว่ายืดชะลอการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาออกไปก่อนไม่ว่าจะฉีดให้ผู้นำหรือฉีดประชาชนเนี่ยหยุดไว้ก่อนเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าขอตรวจสอบเอาให้ชัวร์ก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี้ในประเทศในแถบยุโรปเนี่ยพบว่ามีผู้ที่ฉีดแล้วเกิดอาการลิ่มเลือดอุดตัน เข้าใจว่าตรวจสอบประมาณแค่ 1-2 สัปดาห์ก็จะทราบผลแต่ขอยืนยันว่าณวันนี้เนี่ยแอสตราเซเนกายังคงเป็นวัคซีนที่ปลอดภัยอยู่และไม่ใช่การยุติการฉีดนะครับ ที่กระทรวงสาธารณสุขจะเห็นว่าคณะแพทย์เรียงหน้ากันแบบนี้เลยนี่คือนายกสมาคมแพทยสภานะฮะมาแถลงข่าวสาเหตุที่ทำไมต้องสั่งชะลอฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาให้กับครม.ก่อน ผู้ร่วมแถลงข่าวอย่างที่บอกครับศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสมศรีเผ่าสวัสดิ์นายกสมาคมแพทย์นายกแพทยสภา คุณศาสตราจารย์เกียรติคุณคุณหมอปิยะสกลสกลสัตยาธรศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณหมอเกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุข คุณหมอปิยะสกลสกลสัตยาธรเป็นผู้อธิบายว่าที่จำเป็นต้องสั่งชะลอฉีดวัคซีนไปก่อนเนื่องจากเมื่อคืนนี้เองมีอยู่2ประเทศคือเดนมาร์กกับออสเตรียเขาฉีดแล้วพบว่ามีผู้ที่ได้รับวัคซีนเกิดการแข็งตัวของลิ่มเลือดในเส้นเลือดดำแล้วประกาศชะลอการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาเพื่อจะไปตรวจสอบก่อน จึงทำให้กระทรวงสาธารณสุขของไทยต้องนำมาพิจารณา แม้ว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาจะมีประสิทธิภาพดีแต่สถานการณ์การระบาดของประเทศเราไม่ได้รุนแรงจนจำเป็นจะต้องรีบฉีดขนาดนั้น จึงตัดสินใจให้รอผลการสืบค้นของเดนมาร์กและหน่วยงานอื่นๆในแถบประเทศยุโรปเสียก่อน ลองฟังเสียงคุณหมอปิยะสกล สกลสัตยาธรนายกสภามหาวิทยาลัยมหิดลครับ
เองเนี่ยทำให้ทางคณะแพทย์นะฮะและทีมงานทางด้านการฉีดวัคซีนเนี่ยต้องนำมาพิจารณา คำว่าพิจารณาคือทุกท่านนะครับ การฉีดวัคซีนให้กับประชาชนคนไทยเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขและทีมคณะแพทย์เนี่ยหวังอย่างเดียวคือวัคซีนนั้นต้องปลอดภัยที่สุดสำหรับประชาชน เพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรีบฉีด ถึงแม้แอสตราเซเนกาจะมี เรียกว่ามีคุณภาพนะครับและมีประสิทธิภาพที่ดี แต่เมื่อมีคนบอกว่าขอให้ชะลอก่อน เราก็ควรที่จะรอฟังผลนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นการชะลอคือเขาก็ประกาศว่า คงต้องไปสืบค้นว่าเหตุที่เกิด จากในประเทศทางด้านยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดนมาร์กหรือออสเตรียเนี่ยผลนั้นเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นประเทศไทยซึ่งควรจะใช้โอกาสที่ให้ความปลอดภัยกับประชาชนมากที่สุด เราก็จึงต้องขอชะลอไว้ รอผลการสืบค้น จาก ทางด้านของเดนมาร์กนะฮะและมี หน่วยงานในทางด้านยุโรป ซึ่งผมคิดว่า อันนี้เนี่ยอาจารย์ประสิทธิ์ซึ่งได้ไปศึกษาข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับ อาจารย์คงสามารถจะแจ้งให้เราได้ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไร แล้วก็จะดำเนินการอย่างไร
อาจารย์ประสิทธิ์อธิบายแบบนี้ครับบอกว่าคือวัคซีนของ แอสตราเซเนกาเนี่ยมีการส่งไปฉีดในทั่วโลกนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในยุโรปเนี่ยมีผู้ป่วยเสียชีวิต1รายแล้วก็มีอีกหลายรายที่มีภาวะลิ่มเลือดอุดตันเลยทำให้ตอนนี้ประเทศต่างๆในยุโรปประกาศให้มีการชะลอการฉีดวัคซีนของ แอสตราเซเนกาก่อนเพื่อจะไปสืบค้นเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราเนี่ยก็เลยขอรอดูผลการสืบค้นนั้นเพื่อความปลอดภัยสูงสุดก่อน ในขณะที่คีย์แมนอีกคนหนึ่งคุณหมอยงอาจารย์ยงอธิบายว่าในการฉีดวัคซีนให้คนจำนวนมากนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดโรคหรือว่าผลข้างเคียงอยู่แล้วและเมื่อเกิดเราก็ชะลอการใช้วัคซีนไปก่อนเพื่อไปค้นหาสาเหตุสอบสวนเอาให้มันแน่ชัดแล้วการที่เลื่อนครั้งนี้ไม่ใช่บอกว่าวัคซีนไม่ดีแต่เลื่อนเพราะต้องการให้ไปตรวจสอบให้แน่ใจก่อน ไม่ได้บอกเลยว่าวัคซีนไม่ดีแล้วประเทศไทยเราไม่ใช่ประเทศเสี่ยงสูงยืนยันว่านี่ไม่ใช่การยุติการฉีดวัคซีนแต่เป็นการชะลอเพื่อให้มีความแน่ใจ อีกทั้งภาวะการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำเนี่ยเป็นอาการที่พบในคนแถบแอฟริกาแล้วก็ยุโรปมากกว่าคนเอเชียอยู่แล้วมีอัตรามากกว่าถึง3เท่า ซึ่งสาเหตุอาจจะเป็นที่พันธุกรรมด้วยที่มันไม่เหมือนกันคือคุณหมอเนี่ยอธิบายบอกว่าปกติที่เราพูดว่าเวลานั่งเครื่องบินนานๆแล้วให้ขยับตัวอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นเลือดมันจะแข็งเป็นลิ่ม
ค่ะ
ซึ่งภาวะแบบนี้คนฝรั่งเนี่ยเขาเป็นมากกว่าคนเอเชียเยอะมากอยู่แล้วคือเขาเกิดภาวะนี้ได้ง่ายกว่าคนไทยกว่าคนเอเชียอยู่แล้วรวมถึงยิ่งอายุเพิ่มขึ้นก็ยิ่งเป็นได้มากขึ้นด้วยนะครับลองฟังเสียงคุณหมอยงอธิบายดูครับ
อืม ค่ะ
มันก็ต้องไหลเข้าปอด แต่ถ้ามันอุดเข้าไป ที่ปอด เลือดก็จะกลับเข้าปอดไม่ได้โดยเฉพาะถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตนะครับมันตรงข้ามกับไอ้เส้นเลือดที่ไอ้เกล็ดเลือดไม่ก้อนเลือดที่หลุดเข้าไปสมองนะฮะนี่ไม่เหมือนกันว่าส่วนใหญ่พวกนี้จะเกิดที่หลอดเลือดดำ นะครับและอุบัติการณ์อันนี้เนี่ยนะครับจะพบมากในคนเชื้อชาติแอฟริกันกับ ยุโรป นะมากกว่าเอเชีย โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับคนยุโรปเนี่ยจะพบมากกว่าเอเชียถึง3เท่า นะครับเราเชื่อว่าปัจจัยของพันธุกรรมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับโรคนี้ นะครับนะและโรคนี้เนี่ยพบได้อยู่แล้วในยามปกติ นะฮะในยามปกติเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าขึ้นเครื่องบินทำไมต้องคอยให้มีคำแนะนำอะไรต่างๆแน่นอนเมื่อฉีดวัคซีนในหมู่มากเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะที่เกิดขึ้นมานี้เนี่ยนะครับฉีดวัคซีนไปทั้งสิ้นเนี่ย3ล้านโดส แล้วปรากฏว่ามีผู้ป่วย ที่เกิดขึ้นมีการเกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำเนี่ยนะครับ22ราย ในจำนวนนี้เสียชีวิต1ราย ใน3ล้านโดสนี่นะครับ22ราย อุบัติการณ์เนี่ยถ้าเปรียบเทียบจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เท่ากับ7ในล้าน หมายถึงว่าโอกาสการเกิดนะครับ7ในล้านราย ทีนี้7ในล้านรายเนี่ยนะครับแน่นอนก็ต้องมีการสอบสวนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในภาวะปกติ ในคนธรรมดาที่ถึงแม้ไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็เกิดหรือไม่ นะครับเท่ากันหรือเปล่า นะครับถ้าบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วเกิดมากกว่าในภาวะปกติ ก็ต้องไปหาสาเหตุว่าวัคซีนไปทำให้เกิดอะไร
แล้วก็ก่อนที่จะเปิดเป็น session ให้ผู้สื่อข่าวถามคำถามนะครับคุณหมอปิยะสกลก็ได้กล่าวสรุปว่าความปลอดภัยของประชาชนคนไทยคือเป้าหมายสูงสุดของกระทรวงสาธารณสุขก็เลยทำให้ชะลอไปก่อนแต่ขอยืนยันว่าไม่ใช่ว่าวัคซีนของ แอสตราเซเนกาไม่ปลอดภัยนะแต่คาดว่าชะลอการฉีดไปก่อนแค่อีก 1-2 สัปดาห์เพื่อรอผลการสืบค้นของประเทศทางเดนมาร์กแล้วก็ออสเตรียเท่านั้นเพื่อจะได้มั่นใจว่าปลอดภัยตอนนี้การฉีดวัคซีนก็ไม่ได้หยุดนะครับเพราะว่าของซิโนแวคที่เข้ามาเนี่ยก็ยังฉีดอยู่แล้วเดี๋ยวในเดือนนี้เดือนหน้าก็จะเข้ามารวมเป็น2ล้านโดสก็จะฉีดต่อไปครับ
ส่วนภาวะการเกิดลิ่มเลือดเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรอันตรายขนาดไหนคุณหมอยงเนี่ยวันนี้อธิบายด้วยคำพูดที่เข้าใจง่ายนะคุณป๋องคุณหมอยงบอกว่าภาวะเกิดลิ่มเลือดเนี่ยคือเลือดมันจะไปแข็งตัวในหลอดเลือดดำลิ่มเลือดจะไปอุดอยู่ในปอดแล้วเลือดก็กลับเข้ามาในปอดไม่ได้
ใช่ครับ อ๋อ
คือถ้าเกิดว่าคนไหนหนักๆเนี่ยอันตรายถึงขั้นชีวิตเลยก็เลยขอหยุดไว้ก่อนหยุดที่ว่านี้คือหยุดแบบชะลอชั่วคราวเดี๋ยวรอผลการวิจัยแบบว่าแน่ชัดแล้วมั่นใจแล้วเพื่อความปลอดภัยของประชาชนก็จะกลับมาดำเนินการฉีดต่อด้วยนะคะ
ใช่ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิว18 กันนะคะ